เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยนี่แน่
ตื้อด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 ื้อ เอ้ยแกทำอะไรของแกเนี่ยนี่
เฮ้ เฮ้ มึงเจอนี่อ่ะ
นี่มึงเจอนี่
ชิบหายแล้วกูขอโทษเพื่อนใจเย็น
อืมขอโทษกูก็ดีแล้วเฮ้ยศัตรู
อะไรอ่ะโอ้ยศัตรูเหรอโอเค
นี่แกตายแน่เจ้าศัตรูอุ้ย ไอพิวมา
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมเถอะ
เฮ้ยเพื่อน ไหวไหมเฮ้ย โอ้โห บังอาจฆ่าเพื่อนของฉันแกตายแน่ไอ้เจ้าปีศาจ
เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนไอ้ที่นี่มันฆ่าคนน่ะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเออชิบหายแล้ว
อืมมันเตรียมพร้อมมากเลย
เพื่อนจัดการมันเลย
แกนี่ ตุ่ม
เออนั่นแหละเพื่อนดีมากเลยโอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอ
อ่ะทำไมไม่ตายอ่ะโอ้โหระเบิดตู้มเลยอื้อหือมึงนี่สุดยอดจริงๆนี่มันลูกกระสุน
โอ้โหระเบิด เป็นไงล่ะมึง โอ้โหแม่งกระสุนแค่นี้ยังทำอะไรไม่ได้แต่
เพื่อนนี่นายนี่นายนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
อืม เป็นไงล่ะ นี่ปืนไฟ
อือหือขนาดปืนไฟมันยังมีเลยนะเนี่ย
อือหือไฟไหม้ ยังไงต่อ
อือหือไฟลุกเลยว่ะเพื่อน
อือหือไฟไหม้เป็นลูกโอ้หน้ากากหมดแล้วโอ้ยไม่ใช่นะเฮ้ยโอ้โหมันแรงเยอะจังวะโอ้โห
โอ้โหนี่คือหน้าที่แท้จริงของมันแล้วเนี่ย นี่ยิงไปแล้วหนึ่งนัด
เพื่อน เอ็งยิงได้ดีมากเลยนะเนี่ยอืม
ไม่ตายเหรอเจอนี่ไปหน่อยติ้ม
ยิงอีกนัดหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่อีกนัดหนึ่งนะอันนี้สามนัดไปเลย